อยากเรียนกับโค้ชบีแต่กลัวทำไม่ได้จริง มีคนนะครับเขาอยากเรียนกับโค้ชบีหลายคนเลยนะครับแต่ยังลังเลสงสัยกลัวว่าเรียนแล้วมันจะทำไม่ได้จริงนะครับโค้ชบีต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าใช่ครับคุณคิดถูกแล้วครับเพราะหลายคนที่มาเรียนกับโค้ชบีนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียนไม่จบอีตอนอยากก็อยากมาสมัครนะครับเสียตังค่าคอร์สเนี่ย สองสามพันก็กล้ามาสมัครครับแต่พอเข้าไปเรียนแล้วโอ้โหยี่สิบชั่วโมงเลยเหรอครับโค้ชมันยาวจังเลยอะครับโค้ชหนูทำงานประจำอยู่หนูไม่มีเวลาเรียนเลยค่ะช่วงนี้หนูยุ่งยุ่งอยู่ค่ะลูกหนูก็ไม่ค่อยสบายอะไรแบบนี้แหละครับโค้ชบีก็เลยบอกเอาไว้ก่อนเลยครับว่าถ้าคุณเป็นประเภทแบบนี้อยู่นะครับไฟช่วงแรกๆแรงแต่พอหลังๆแผ่วปลายแผ่วปลายแบบนี้ไม่ควรเรียนคุณจะเสียตังค์เรียนฟรีครับและต่อมานะครับคนที่เรียนกับโค้ชบีสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ต่อไปเลยนะครับแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับสมมติว่ามีคนเรียนกับโค้ชบีร้อยคนมันจะมีคนที่ทำได้สำเร็จจริงๆตามที่โค้ชบีพูดแค่ห้าคนเท่านั้นหมายความว่าอีกเก้าสิบห้าคนไปไหนล่ะก็เรียนแล้วจากไปเรียนแล้วเลิกเรียนไปในที่สุดโค้ชบีที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะครับคือไฟแรงช่วงแรกพอเข้าไปเรียนแล้วก็โอ้เหรอมันเป็นอย่างนี้เองเหรอไม่ค่อยมีเวลาเลยอ่ะอ๋อมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยเหรออ๋ออย่างนั้นอย่างเงี้ยคือประเภทอยากรู้เฉยๆไม่ได้ต้องการจริงๆพอเข้ามาเรียนแล้วนะครับก็ขี้เกียจบ้างนะครับไม่อยากทำบ้างนะครับมีข้ออ้างกับตัวเองสารพัดไปหมดเลยนะครับมีเยอะจริงๆนะครับคนพวกนี้นะครับแต่ไม่ได้ว่าใครนะครับพูดให้ฟังเฉยๆมีคนถามมาก็ตอบไปตรงๆแบบนี้แหละครับว่ามันจะมีคนสำเร็จแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคนแบบไหนหรอถึงสำเร็จไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะคนแบบนี้ครับจากการสังเกตนะครับคนที่หลังชนฝาหมาจนตอกหนีไม่ได้ครับโดนโทรตามหนี้ทุกวันกูไม่มีทางเลือกอื่นแล้วกูต้องทำอย่างเดียวแล้วไอ้คนเหล่านี้แหละครับประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่ามากๆเลยคือเขาจะมีแรงขับในตัวเขาอยู่ตลอดเวลาพอเข้าไปเรียนยี่สิบชั่วโมงเชื่อไหมครับเขาเรียนภายใน สองถึงสาม วันเขาเรียนจบแล้วแล้วเขาก็ลงมือทำทันทีแป๊บเดียว สามสี่ เดือนเห็นผลพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับแต่คนส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สำเร็จคืออะไรมีเงินเดือนประจำอยู่แล้วมีรายได้อยู่แล้วแค่อยากมีรายได้เสริมเผื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นถ้าแบบนี้นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบไม่ค่อยสวยเสียตังค์ให้โค้ชบีฟรีๆครับเพราะฉะนั้นนะครับตอบคำถามว่าควรมาเรียนไหมนะครับก็ต้องถามกลับไปอย่างนี้ว่าถ้าคุณเป็นคนเอาจริงเอาจังฉันจะเอาจริงฉันจะเปลี่ยนชีวิตฉันจริงๆฉันปักธงแล้วว่ายังไงฉันก็ต้องสำเร็จให้ได้มาเลยคุณมาเรียนเลยคุณจะได้เอาความรู้ไปต่อยอดความอยากของคุณแต่ถ้าคุณเป็นประเภทแค่อยากลองอยากรู้เห็นคนอื่นเขาทำได้ฉันก็เลยอยากลองบ้างอะไรแบบนี้แหละครับบอกเลยไม่ต้องมาเสียเงินเรียนฟรีแน่นอนครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์